ซาวเสียงก่อนว่างวดที่แล้วมันไผถือขออนุญาตอ่านก่อนเด้อ เมื่อคืนก่อนฝันทุกคน ฝันว่า หมุนตัวอยู่กลางน้ำหมุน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 หลายองค์มากทุกคนหมุนตัวแล้วหลายบ่อ หมุนตัวอยู่กลางน้ำหมุนหมุนหมุนเกี้ยวน้ำให้ขึ้นเป็นคล้ายๆแบบเหมือนพายุงวงช้างอะแต่เห็นเป็นลำตัวของพญานาคเลยทุกคนเกี้ยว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 ขึ้นนะครับ ฝันนะสำหรับงวดที่แล้วก็ยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะครับแล้วก็ยินดีกับคนที่ดูไลฟ์สดจนจบเพราะว่าใครที่ดูไลฟ์สดจนจบเนี่ย จะถูกเลข10นะครับอันนี้ผมให้ตัวเดียว10เพราะว่าเรื่องมันเกิดที่ว่าผมสร้างปู่ ปิดรับวันที่10นะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเขาเริ่มส่งวันที่10แล้วก็ผมได้เป็นเจ้าภาพงานบวชวันที่10ด้วยมีหลายอย่างตรงกับ10ผมก็เลยให้10ตอนเกือบปิดไลฟ์สดซึ่งมีคนดูอยู่ประมาณ 4,000 กว่าคนอยู่นะ10นะบางคนบอกว่าอุ๊ยไม่ได้ตัดจริงๆไม่ต้องตัดเลยอันนี้10ผมก็เขียนบอกว่าเอาอันนี้10พี่น้องครับเขียนให้ ผมไม่ต้องบอกว่าไปทำอะไรเอาแคปแคปแคปผมยังว่าอยู่นะ มีใครชอบ9มีใครชอบ9บ้าง กดเลข9มาให้ผมหน่อย ผมซื้อตัวนี้เลขเดียว ถ้าเกิดว่า มันออก ล่าง แล้วผมก็ไม่ได้กลับนะ598ใบนี้ไม่กลับ ชอบเป็นการส่วนตัว หน่อย แต่ผมไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อผมซื้อแค่94ผมซื้อแค่94ครับ คนที่พิมพ์ไม่ใช่ปฐมจันทองไม่ใช่ก่อนกันนกไม่ใช่ธัญพรไม่ใช่สิม ไม่ใช่บุ๋มบิ๋มไม่ใช่ลัด มันดูดบอ มันดูดบอมันดูดบอมันดูดบอย่าย
สวัสดีพี่บัญญัตินะครับ อาจารย์ถามว่าเลขอั้นไหมอาจารย์ให้ไปนานพอสมควรแล้วนะครับถ้าเลขอั้น <coughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำยังไง อ่ะสวัสดี900ท่านนะครับใครเห็นลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนนะครับใครเห็นลิงก์ด้านล่างกดเพิ่มเพื่อนได้เลย กดเพิ่มเพื่อนเข้ากลุ่มฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่สลึงเดียว <laughs> นะ เมื่อคืนพี่ฝันว่าเก็บพระเครื่องได้นะครับหลายหลายท่านนะยังชอบ8หลายหลายท่านเนี่ยชอบเลข8กัน แต่อาจารย์มองว่า งวดนี้นะครับถ้าอาจารย์เด่นนะอาจารย์เด่น5นะเด่น5นะครับอาจารย์ชอบ5นะครับเม็ดเดียวของอาจารย์นะอาจารย์กฤษณะชอบ5ครับชอบตัวเดียว ชอบ5 53เนี่ย53เนี่ย53นะครับจะเน้นไปที่53หน่อยนะ53ครับ เลขเดียวกันครับเลขเดียวกันครับทุกคน โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณน้องเลิฟด้วยนะครับขอบคุณพี่ขวัญคว้าขอบคุณพี่ชวนชิดนะขอบคุณพี่ปริยา ใครเห็นลิงก์ด้านล่างนะครับอยากเข้ากลุ่มฟรีกดเพิ่มเพื่อนเลยนะครับ พี่ชอบ25ใช่ไหม25ก็ ชอบ53มากกว่านะครับชอบ53มากกว่า สวัสดีคุณกัญญาณัทครับเป็น3ตัว1หางทุกคนพิมพ์เลขทูปขึ้นมา พิมพ์เลขทูปขึ้นมาครับพิมพ์เลขทูปขึ้นมานะครับก็ FC ถามกันเข้ามาบอกว่าอาจารย์มีเลขทูปไหม นะครับเลขทูปเนี่ยไม่ต้องตัดเล่น <coughs> นะครับไม่ต้องตัดเล่นก็ได้นะจัด3ตัวเลยจัด3ตัวเลย นะครับเพื่อที่จะว่าเลขจะได้ไม่ดูเยอะไปนะครับโอเคครับก็ไม่รู้นะ40องศาแล้วนะครับตอนนี้นะถ้า45องศานี่เรียบร้อยครับไม่ <laughs> นะตอนนี้อาจารย์ไม่อยากออกไปข้างนอกเลยครับทุกคนครับเพราะว่าออกไปแล้ว คือแดดมันร้อนมากนะครับช่วงนี้แดดร้อนจริงๆนะอ่ะโอเคทุกคนพิมพ์คำว่าขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะวันนี้ขอให้รับทรัพย์นะครับขอให้ถูกหวย นะขอให้ได้รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันทุกคนนะครับแล้วแต่งบของทุกคนที่ทุกคนจะเล่นเยอะหรือว่าเล่นน้อยนะถ้าเล่นเยอะถ้าถูกก็ได้เยอะนะครับถ้าเล่นน้อยถูกก็ได้น้อยแต่ขอให้ถูกไว้ก่อนนะวันนี้นะครับอาจารย์กฤษณะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณพี่บาซา
สดเข้าไปได้เลยนะ8389ทุกคนเลข89ก็แบบว่าดังประมาณมา10 ปีแล้วบอกว่าท่านได้ออกจักเทืออยู่อ่ะ ชุดรวมให้เลยนะจ๊ะจะเป็นหวยซองด้วยแล้วก็เม็ดเดียวด้วยอะไรเนาะตามเสียเวลานะคะผู้ใดอยากซื้อว่าท่านจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปซื้อเลยค่ะเปิดฮอตบ่าย 3ค่ะ รัฐบาลงวดประจำวันที่16เมษายนนี้นะจ๊ะทุกคนน้องมาดามฟันให้ที่5นะใครแคปแล้วกดเลข5นะทุกคน ใครมาในไลฟ์สดก็คือเน้นให้2หางพอจบ ใครแคปแล้วกดเลข5นะจ๊ะทุกคนใครที่เข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามเพจแล้วก็กดติดดาวน้องมาดามแซมมี่ไว้ด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดทุกการไลฟ์สดนะจ๊ะรัฐบาลงวดประจำวันที่16เมษายนนี้นะจ๊ะน้องมาดามฟันให้ที่5นะทุกคนใครแคปแล้วกดเลข5ให้น้องมาดามด้วยจ้าสำหรับหวยซองวันนี้ได้แก่52 50 58 51เม็ดเดียวที่ปล่อยเมื่อคืนนี้นะทุกคน53953ใครชอบตัดเล่นตัดเล่นให้น้องมาดามด้วยนะสำหรับ953นะจ๊ะตัวที่หนังเน้นๆค่ะแม่2ห่างเน้นๆนะจ๊ะหรือใครชอบตัวไหนแม่ก็สามารถเลือกเล่นเลือกฟาดเลือกอัดเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยนะทุกคน53อันใช่ไหมคะโอเคค่ะไปซื้อตัวใหม่ค่ะแม่ โอเคเนาะตัวไหนอั้นทุกคนไม่ต้องซื้อนะไปซื้อตัวที่มันไม่อั้นนะแคปแล้วกดเลข5ให้น้องมาดามด้วยจ้าแคปแล้วกดเลข5ให้น้องมาดามด้วยนะจ้าทุกคน นะแล้วก็ใครยังไม่มีที่ซื้อกลัวซื้อไม่ทันจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปได้เช่นกันจ้ะบ้านมาดามบ้านนี้เป๊ะอยู่แล้วแม่จ่ายจริงโอนไวปลอดภัยแน่นอนจ้ะสำหรับบ้านนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนโกงนะทุกคนจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเข้าไปเลยค่ะแคปแล้วกดเลข5ให้น้องมาดามด้วยนะสาธุ50จัดไปเลยค่ะแม่ 1,600 คนดูวันนี้ขอให้ปังขอให้เฮงนะขอให้ถูกหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16เมษายนนี้นะจ๊ะ